สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเสียงของผมเริ่มจะระบบไม่ดีแล้วถามมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะโดยเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยหรือว่าใช้เสียงมากเกินไปจนทำให้เดินเมื่อวานนี้เดินอยู่หน้าปั๊มน้ำมันเอสโซแห่งหนึ่งครับท่านและเป็นอย่างไรจ๊ะฟุบนะครับท่านผู้ชมแทบล่วงหล่นสู่พื้นพระสุธากันเลยทีเดียวโชคดีนะเนี่ยว่าเจอน้องๆกลุ่มหนึ่งวิ่งมาสะพายปีกทั้งสองข้างไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขับรถมาส่งที่บ้านก็ต้องขอบคุณอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดยตอนนี้หากใครที่กำลังเพ้อฝันลมๆแรงๆว่าจะมีการลดอะไรว่าค่าไฟนะครับจาก 4.77 นั้นไม่ใช่ มันคือ 4.72 แล้วที่มันจะลดเนี่ยคือ 2 สตางค์แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าวันนี้ก็แห้วแล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้รัฐบาลประยุทธ์นั้นยังโดนต่อว่าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยลดค่าไฟเนี่ยแห้วครับท่านรอไปก่อนกกต.ตีกับหนังสือของรัฐบาลที่อนุมัติ 10,000 กว่าล้านนะครับท่านผู้ชมเหตุไม่มีมติครม.อะไรประมาณนี้ก็ไปที่แห้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการลดค่าไฟอะไรทำนองนี้ก็ต้องทนทรมานกันต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับพรรคฮิตเลพรรคไอ้พวกนี้นั้นบอกว่าจะให้อะไรวะเงินเดือนเดือนละ1,000 บาทนะครับสำหรับผู้มีบัตรยากจนอะไรประมาณนี้บัตรยากจนประยุทธ์นะครับท่านแล้วก็ทำอย่างไรดีจ้าสำหรับค่าไฟพวกมันพุ่งพรวดไม่หยุดหย่อนนะครับไม่รู้ว่าอีแหลงผือบางคนจาก 700-800 บาทนั้นขึ้นเป็นเกือบ 2,000 บาทก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้มันโผล่มาอีกแล้วนะครับไหลนักร้องหิวแสงกระหายแฟดครับท่านโดยนายสนธิยาสวัสดีหลังจากเจอพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จัดให้2ดอกจุกเจ็บหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมศาลสั่งคุก2ครั้งกันเลยทีเดียวโดยสวัสดีมาแล้วครับท่านสนธิยานั้นเนี่ยตอนนี้หิวแสงหาซีนไม่หยุดยั้งร้องให้ยุบพรรคกกต.อีกแล้วหาเสียงกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยเป็นการถมทะเลแล้วก็ขัดรัฐธรรมนูญหวั่นซ้ำรอยจำนำข้าวนะครับอันนี้ก็ออกมาจากริ้วล้อประยุทธ์นะครับท่านหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่เพราะว่าตัวมันเองบอกว่าเฮ้ยชอบประยุทธ์เป็นการส่วนตัวอะไรทำนองนี้นะเนี่ยแล้วมีการยื่นเรื่องของพรรคอื่นบ้างไหมไม่มีนะครับไอ้พวกของนี้ก็เลดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มันอย่างดุเดือดนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ้าสำหรับจาตุรนต์ฉายแสงเมื่อวานนี้ก็ได้ฟาดชวนหลีกภัยพังคาบ้านกันเลยทีเดียวหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีมีไทยรักไทยตั้งแต่ปี 42 หรือ 4 เท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นรัฐบาลเมื่อปี 44 นั้นประชาธิปัตย์ก็ไม่เคยชนะการเลือกตั้งอีกเลยนะครับเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่ามันคิดนโยบายไม่เป็นอะไรทำนองนี้นะเนี่ยตามที่จาตุรนต์ฉายแสงบอกแล้วก็บอกว่าเนี่ย มันมั่นใจนะครับเรื่องผู้ชมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวจนตอนหลังนั้นส่งเสาไฟฟ้าลงก็ยังได้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรก็เกือบจะสูญพันธุ์นะครับกันนี้ได้มีการถามต่างๆนานาเว้ยเฮ้ยบอกว่าชวนเนี่ยที่เคยบอกว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาลโจรหรือว่ารัฐบาลพระอะไรทำนองนี้ทำไมไม่ไปบอกจุลินตั้งแต่4 ปีก่อนนะก็สร้างความกักกระอ่วมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านไปบอกจุลินกับพวกก่อนครับท่านจตุรนต์ฉายแสงครับท่านตอนนี้ฉายแสงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวขนาดซัดชวนหลีกภัยนะเนี่ยสาดกันเลยทีเดียวนะไม่ร่วมรัฐบาลกับโจร ควรหุบปากแล้วก็ไปบอกจุลินกับพวกตั้งแต่4 ปีก่อนแล้วอะไรทำนองนี้สาเหตุเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลกบฏนะที่ยึดอำนาจด้วยปลายกระบอกปืนจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามาอะไรทำนองนี้ผมฟังแล้วก็อยากจะไปห้ามไหมตามที่เคยเป็นสเต็ปถ้าเป็นเมื่อวานนี้คงอยากจะไปห้ามนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ตัวผมเองนั้นยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีโดยซัดนั้นเนี่ยชวนหลีกภัยครับท่านไม่ร่วมกับรัฐบาลโจรแนะให้ควรไปบอกจุลินกับพวกตั้งแต่เมื่อ4 ปีก่อนแล้วทำไมไม่บอกจ้าก็เพราะถ้าเกิดบอกนี้มันก็จะไม่ได้เป็นสภาประธานสภานะก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ประยุทธ์คาบหญ้ามาอีกแล้วครับท่านโดยท่านทั้งหลายฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยแฟนคลับประยุทธ์หลงเข้ามาฟังท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางโดยตอนนี้ลามถึงบุรีรัมย์ครับท่านเดือดไม่หยุดยั้งนะเนี่ยมีมือดีพังป้ายหาเสียงยับแล้วก็ตู่อันไตยังคงคาบหญ้าเจ้าถิ่นยังโดนนะครับรอบก่อนนี้ที่จังหวัดอะไรสักอย่างหนึ่งแถวภาคใต้ไม่รู้นะเนี่ยประยุทธ์คาบหญ้าสดแล้ววันนี้ล่ะวันนี้คาบหญ้าแห้งนะครับท่านผู้ชมรอบต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามอีกทีแล้วก็ผู้สมัครสสภูมิใจไทยก็ยังโดนแจ้งความแล้วลั่นดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยสมมติอันนี้เป็นปากผมนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนนั้นเนี่ยประยุทธ์ปากอยู่แบบนี้แล้วก็มีหญ้าเล็กน้อยถึงปานกลางตอนนี้หญ้ามาเป็นเขาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นหญ้าฟางครับท่านสำหรับให้วัวให้ควายกินหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้เพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมโดนบุคคลแอบอ้างอย่างไม่หยุดยั้งถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะหลังจากที่มีไอ้พวกหอกหักสักกระเบือไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผู้ชมได้ทำการใส่สมมตินี่เป็นสูทสีแดงนะครับท่านหรือว่าเป็นชุดครอบครัวเพื่อไทยอะไรทำนองนี้แล้วก็ถืออะไรว่าผู้สมัครของคนละพรรคนะครับท่านผู้ชมสมมุตินะเนี่ยอันนี้ไทยพาณิชย์ส่งมาแล้วอะไรจ้าเนี่ยสมมุติเป็นโบชัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นคนละพรรคครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้กระแสจะชนะนั้นมันยากเหลือเกินถึงกับขั้นต้องเป็นแบบนี้เพื่อไทยร้องกกต.อย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดยมีกลุ่มคนตีเนียนใส่เสื้อแดงนั้นเนี่ยครอบครัวเพื่อไทยแจกเงินแล้วก็แนบโบชัวพรรคอื่นอะไรทำนองนี้ก็ติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเผยนะเนี่ยมีการใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยแจกเงินแล้วก็เพื่อให้พรรคถูกร้องเรียนอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันเป็นบุคคลกลุ่มไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ผมรู้แล้วเนี่ยว่าเป็นกลุ่มไหนแล้วทำไมไม่พูดเดี๋ยวมันจะซวยได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดท่านทั้งหลายเข้าไปที่ข่าวสดนั้นก็จะเห็นเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับท่านมีการถือป้ายอะไรสักอย่างมีการถือโบชัวอะไรสักอย่างหนึ่งเบอร์5หรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยใครจะเลือกใครนั้นไปดูเลขให้ดีๆแล้วก็ตอนนี้กกต.หรือว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นเรียกว่าแก๊งกวนการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการอะไรวะเนี่ยพลาดอีกแล้วครับท่านหลังจากรอบก่อนนี้พรรคอนาคตใหม่นี้ไม่ใช่พรรคก้าวไกลนี้แทบจะก้าวใกล้เกินเลยทีเดียวถามบนไหนจ้าหมึกแทบหายนะครับท่านผู้ชมไม่เหลือหรอกันเลยทีเดียวแล้วรอบนี้มาเป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่ากกต.นี้ก็จะทำงานเพ่นพ่านพลาดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยใบประกาศชื่อผู้สมัครสสเพื่อไทยติดทับกับผู้สมัครก้าวไกล แม้กระทั่งชื่อพรรคยังผิดครับท่านโดยโซเชียลวิจารณ์ทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งจวกแก๊งกวนตีนการเลือกตั้งไม่ใช่จวกกกต.ใบประกาศรายชื่อผู้สมัครสสเพื่อไทยติดทับผู้สมัครสสก้าวไกลซ้ำชื่อพรรคยังผิดนะครับจากรวมไทยสร้างชาติเป็นรวมไทยสร้างไทยอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแล้วครับท่านสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยรวมไทยสร้างชาติแต่ไอ้พรรคนี้มันก็เขียนเป็นรวมไทยสร้างไทยนะครับท่านก็เวอร์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดยตอนนี้หากอยากอุดหนุนสินค้านั้น add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีโดยอันนี้คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่าน ขนาดแบ่งบรรจุก็อย่างที่เคยแถลงเรียนขายไปแล้ววันนี้ก็ปลาหมึกทุบนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ100 กรัม180 บาทอร่อยอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวควบคู่กับทุเรียนทอดแต่ว่าตัวโชว์ไม่มีนะถามตัวโชว์หายไปไหนกินหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมคาดว่า ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะผลิตเสร็จก็ต้องขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้เสื้อโนสลิมตัวละ400 บาทพร้อมส่งครับท่านก็มาติดตามข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วรู้สึกว่ากกต.นี้ไม่น่าจะไปดูงานต่างประเทศนะถามทำไมไม่ต้องไปดูงานต่างประเทศจ๊ะในประเทศมันยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบรรดาประชาชนทั้งหลายเนี่ยก็หาว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยไปดูงานต่างประเทศเนี่ยมึงถือโอกาสไปเที่ยวอะไรหรือเปล่าผมก็ห้ามเขาไว้แล้วได้อะไรไหมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเขาก็ หิ้วปีกผมกลับบ้านครับท่านเมื่อวานนี้หลังจากที่เกือบจะเป็นลมนะครับท่านผู้ชมล่วงสู่พื้นพระสุธาขอบคุณน้องๆคนนั้นอีกรอบหนึ่งอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมาส่งถึงบ้านครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกวะเนี่ยสำหรับชวนหลีกภัยตอนนี้หนักหน่วงแล้วนะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นก้มกราบแผ่นดินกันแล้วครับท่านโดยชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยย่อแล้วนะเนี่ยคุกเข่าไหว้หาเสียงโอ้ยขอทานไม่ใช่ไหว้หาเสียงประชาชนชี้หากรู้จักแต่ไปใช้สิทธิ์ไม่รู้จักหน้าที่บ้านเมืองก็ไปไม่รอดอะไรทำนองนี้ก็น่าจะไปไม่รอดนะครับท่านผู้ชมหรือจะไปรอดนะไม่อาจแน่ใจแต่ตัวที่เป็นตั้งร้านให้เผด็จการของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาตามที่จาตุรนต์ฉายแสงได้ออกมาบอกแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าชวนเฮ้ยหมดยุคไปแล้วนะเนี่ยควรจะกลับไปได้แล้วอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ได้ไปปลุกชาวใต้ครับท่านไม่ใช่ไปปลุกให้ตื่นนะครับแต่ว่าไปปลุกให้ทำการเลือกพรรคที่มันสมควรเลือกนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนเหมือนกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะโดยตอนนี้สาวกของประยุทธ์หลงเข้ามาฟังนั้นท่านคิดอย่างไรกับข่าวนี้หลังจากที่รัฐบาลแห้วในการลดค่าไฟตอนนี้ไอ้ตู่ก็ไม่หวั่นเว้ยเฮ้ยหลังจากถูกหลายพรรคลุมถึงนั้นเนี่ยสนามภาคใต้ยับไม่หยุดยั้งแล้วก็วัวว่าตัวมันเองพร้อมเผชิญหน้าทุกพรรคแล้วก็มีแต่ด้วยนะแต่อย่าขัดแย้งสวัสดีพี่น้องประชาชนที่ไม่เคารพนะฮะผมไม่ทำแล้วใครจะทำฮะบ้านเมืองเราต้องมีคือมีแปรนะผมได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้มันพูด step เดิมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนักข่าวทั้งหลายแหละถ้าเกิดจะสัมภาษณ์ประยุทธ์นี้ไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้ถามทำไมเหรอแค่นึกบทที่มันจะพูดนี่ก็รู้แล้วนะครับท่าน มันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างพี่น้องประชาชนบ้านเมืองเรานะต้องช่วยกันนะฮะผมเป็นกัปตันนะเนี่ยแก่ๆแล้วก็จริงแต่ว่ามีประสบการณ์กว่าพวกมือใหม่นะเราจะไว้ใจได้ไงกับพวกมือใหม่อะไรทำนองนี้ก็ไม่ได้ดูเงาหัวกระบาลตัวเองเลยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้วันนี้เว้ยเฮ้ยตู่อันไตเดี้ยงครับท่านสอเดี้ยงแล้วตอนนี้โดยตู่มาแปลกวันนี้เดินเกาะแขนรปภนะครับท่านผู้ชมกลายเป็นประวิตรไปซะแล้วโดยรปภหิ้วปีกซ้ายขวาขึ้นบันไดตึกคู่ฟ้าครับท่านแล้วถ้าเกิดไม่มีการก่อล่ะจ๊ะก็อาจจะเดินไม่รอดนะครับท่านผู้ชมหลังจากตู่อันไตเคยออกบอกมาแถลงเมื่อวานซืนบอกว่าเนี่ยหมดกำลังใจไม่ใช่บอกว่าเนี่ยเครียดจัดเหลือเกินช่วงนี้มีหรือไม่ไม่แน่ว่ะแต่ว่ามีการกินยานอนหลับอะไรประมาณนี้ด้วยแล้วหลับไหมไม่หลับนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ฮิตเลนั้นอาจจะเข้าใจโลกของความเป็นจริงมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมไปที่ไหนก็แต่เจอแต่คนโหดไล่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้ววันนี้ก็มาแปลกครับท่านแต่ไม่น่าจะแปลกนะครับท่านผู้ชมสไลด์ตัวนี้เดินเกาะแขนรปภกลายเป็นประวิตรซะแล้วครับท่าน นี่ซ้ายขวาขึ้นบันไดเมื่อหลังจากที่เมื่อวานนี้ยืนยันยังแข็งแรงไม่แก่ไม่ท้อแท้แล้วก็ไม่ได้โมกลายเป็นสมรักคำสิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นสภาพแล้วแม่มึงเอ้ยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้สลิมประกาศชัยชนะถามประกาศชัยชนะเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเรื่องที่ก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยนะครับไม่ไปดีเบตในรายการของอะไรว่าช่องท็อปนิวไม่ยอมไปหรือไม่กล้าไปนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วถ้าเป็นผมไม่กล้าถามนะเนี่ยถามทำไมเหรอโอ้โหถ้าเกิดสมมุติจ้างผมสักประมาณล้านหนึ่งนี่กูก็จะไปหรือไม่นั่นก็ยังไม่อาจแน่ใจเลยนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับนายไบร์ทชินวัตรจันกระจ่างผู้ซึ่งตอนนี้ท่านทั้งหลายอย่าเที่ยวไปบริจาคอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหรือไม่ต้องเติมเข้าไปอีกหลังจากที่เคยเป็นแกนนำม็อบอย่างนั้นเป็นแกนนำม็อบอย่างนี้แล้วก็ชอบบอกว่าเนี่ยลูกไม่มีเงินจะกินนมแล้วนะแปะป้ายรับบริจาคอะไรทำนองนี้ตอนนี้ก็หันไปช่วยไอโบ้แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นไอโบ้2ไอโบ้3เป็นไปที่เรียบร้อยเดินทางไปช่วยฮิตเลเป็นไปที่เรียบร้อยในการหาเสียงก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีครับท่านสำหรับเรื่องนี้ส่วนสลิมก็ประกาศชัยชนะนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจบแล้วนะเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลเห็นไหมเนี่ยไม่กล้ามาลงแข่งในการดีเบตอะไรประมาณนี้โอ้ถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ไปถามทำไมเหรอจ๊ะเพราะช่องท็อปนิวเนี่ยเป็นช่องที่ดีเกินไปนะครับท่านผู้ชมไม่เหมาะกับผมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงพือแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้แล้วครับท่านว่าจะอีแหลงอะไรโดยมีหลายคนถามเข้ามามากอีแหลงผือนี่คืออะไรโดยแหลงนี้ภาษาใต้ก็คือแถลงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้อีแหลงผือนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแถลงอะไรต่อหรือว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดีถามเรื่องของคนในข่าวใช่หรือไม่ใช่ครับท่านแล้วก็ตัวผมด้วยก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับท่านผู้ชมบางทีโดยตอนนี้ประชาชนสงสัยครับท่านหลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปสเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรบ้างจ้ารถไฟความเร็วสูงของยิ่งลักษณ์นั้นมาไม่ทันนะครับท่านและยังไงต่อรถถังของไอ้ตัวอันไตมันมาเร็วกว่านะครับท่านผู้ชมส่งผลให้โดนยึดอำนาจรัฐประหารไปแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะเนี่ยสไลด์เทือกไม่รู้ว่าหลุดปากหรือเปล่าเมื่อช่วงนาตาปีหลังจากได้ฟังจตุรนต์ฉายแสงในการ ปราศัยเมื่อคืนนี้บอกว่าเนี่ยมีการอวดโอไว้ก่อนประมาณ6 เดือนหรืออะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมมีการคุยกับไอ้ตู่อันไตมาก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ทำไมเรื่องนี้มันเป็นกลายเป็นแบบนี้ได้รวมไทยสร้างชาติปัดเอี่ยวกับสุเทพทุกกรณีนะครับท่านผู้ชมไม่เกี่ยวทุกกรณีแล้วก็ช่วยคนดูดเข้าพรรคเนี่ยฝีมือลูกเลี้ยงของตัวมันเองล้วนๆคือเอกนัฏพร้อมพันธ์เรื่องนี้สะท้อนถึงอะไรได้บ้างสะท้อนถึงความยี้นะครับท่านผู้ชมของนายสุเทพเทือกสุบรรณหลังจากเคยบวชเป็นพระอาตมาเลิกไปแล้วนักการเมืองแล้วนะโยมสุดท้ายก็ตบัดสัตย์กัดคำนะครับท่านผู้ชมแล้วอย่างนี้เนี่ยพรรคของสุเทพรอบนี้มันจะสูญพันธุ์หรือไม่วะเนี่ยแล้วตอนนี้ที่สำคัญหนักกว่านั้นกลายเป็นแหล่งยีแต่ยีถามยีอะไรยีของลูกเลี้ยงตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกบรรดาหลายๆคนกันเลยทีเดียวในพรรครวมไทยรวมชาติซึ่งมีไอโบเสกสกุลไม่ใช่ไอ้โบเสกสกลเป็นคนผลิตให้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสถานการณ์ที่ลุงตุงนางไอ้ผมยังข้องใจเลยนะเนี่ยขนาดรวมชาติรวมไทยยังปัดไอ้เทือกไม่เกี่ยวทุกกรณีวอนประชาชนทั้งหลายนะอย่าไปเชื่อคำอะไรบอกว่าเนี่ยมีผู้ไม่หวังดีตอนนี้อาศัยโอกาสจังหวะโยงสุเทพเทือกสุบรรณกับไอ้อะไรว่าพรรคของไอ้ตู่อันไตนี้นะครับท่านผู้ชมว่ามีความเกี่ยวข้องกันแล้วเขาออกมาโต้ทำไมเพราะจะทำให้กระแสมันตกนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายสุเทพนี้ก็จบเหไปโดยปริยายแล้วผมยังนึกย้อนไปอีกนะเนี่ยโดยเทือกได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะออกมาเดินอีกนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติอุ๊งอิ๊งเป็นนายกฟังแล้วขนลุกขนพองอะไรทำนองนี้เฮ้ยแล้วตอนนี้จะมีใครออกมาเดินช่วยอีกไหมเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ก็เพราะว่าตอนนี้กระแสเรต ติ้งอะไรนั้นล่วงกูดลูดกาวไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสไลด์เทพเทือกนี้ก็เล่นดิดบีช่างมันไปก่อนครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ไปอะไรกันอีกไหมโดยเพื่อไทยล็อกเป้าโค้งสุดท้ายบุกอีสานใต้ซ้ำสองแล้วก็ทุบถิ่นเนวินตีลังงูเห่าคืนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีสสงูเห่าครับท่านหลายตัวกันเลยทีเดียวนะครับท่านได้ออกจากเพื่อไทยในสมัยที่ยังไม่หมดวาระและเป็นอย่างไรจ๊ะก็ได้โผล่ไปนั่งหัวกระบาลอยู่กับพรรคนั้นบ้างพรรคนี้บ้างอนาคตใหม่ก็หลายคนนะครับท่านผู้ชมไอ้สีนวลงูเห่าอย่างนั้นสีนวลงูเห่าอย่างนี้นายคารมพลพรกลางแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้รู้สึกว่าสีนวลจะประกาศชัยชนะแล้วหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ว่าผมได้ข่าวมานะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่ผมเลยต้องเอามาถามบอกว่าเนี่ยสีนวลไปเดินตลาดแล้วยังไงแล้วก็โดนเฟี้ยงไข่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็เป็นที่น่าติดตามเพราะว่ากระแสสีนวลนี้ทำให้เชียงใหม่เชียงรายนี้เดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากเข้าสภามาได้เพราะธนาธรตอนหลังมันก็มาอวดโอ้ไว้เฮ้ยว่าตัวมันเองเนี่ยกระแสดีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วก็ได้ซัด30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเป็นแค่นโยบายลมปากนะครับท่านผู้ชมจับต้องไม่ได้จริงแล้วก็ยกอนุทินเป็นสุดยอดอะไรทำนองนี้ก็เตือนคุณอนุทินไว้ตรงนี้ไว้เฮ้ยระวังไอ้พวกนี้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยมีแชทไลน์หลุดออกมานะครับท่านผู้ชมจากพรรคหนึ่ง ถามมีเรื่องอะไรเหรอในการที่ขอเงินหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมเอาไปทำอะไรเอาไป อะไรวะหาเสียงนะครับท่านโดยรู้สึกว่ากกต.ประกาศในงบหาเสียงนี้ได้ประมาณ1 ล้านกว่าบาทหรือเท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วไอ้นี่ล่ะไอ้นี่ทำการขอเบิกเกินนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้หัวหน้าพรรคคนนั้นมันก็มีเกินอยู่แล้วครับท่านไม่ให้ถามทำไมไม่ให้โอ้โหเพราะว่าบางคนนั้นมันต้องแบบมียุทธศาสตร์นะครับท่านอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าท่านจะเลือกใครนะครับท่านผู้ชมไอ้ยุทธศาสตร์ที่ก็ว่าเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดพวกสสที่เฮ้ยค่อนข้างที่จะไม่ชนะอะไรพวกนี้ก็จะให้งบเล็กน้อยถึงปานกลางเพื่อหวังคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับไอ้งูเห่าบางตัวก็อาจจะเป็นได้ก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้เศรษฐาทวีสินครับท่านฟิตไม่พักนะครับท่านผู้ชมเดินหน้าปราศรัยอีสาน2 วัน4 จังหวัดกันเลยทีเดียวแล้วก็ลุยบุกถิ่นเนวินอีกรอบนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ต้องเป็นรอบชี้ชะตาแล้วครับท่านระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยเสรีรวมไทยแล้วก็พรรคต่างๆนานาอะไรพวกนี้ประชาชุ่งประชาชาตินี้จะได้คะแนนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะตัดคะแนนกันเองหรือเปล่าหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมนั้นไม่สามารถที่จะไปกำหนดให้ใครเลือกพรรคนู้นพรรคนี้ได้เพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะตัวเองก็ยังคงเอาตัวไม่ค่อยรอดนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่รู้จะแหลงผือแต่ว่าแม่ผมเตือนมาเล็กน้อยถึงปานกลางบอกว่านัดถามทำไมเหรอจ้าแม่เฮ้ยอย่าลืมนะเนี่ยมีคนติดตามหลายแสนกันเลยทีเดียวไอ้เราก็ลืมไปนะครับท่านผู้ชมบางทีจุดนี้ส่งผลถึงอะไรเหรอจ๊ะส่งผลถึงบางทีผมพูดออกไปนี้มันอาจจะกระเทือนเลือนลั่นนะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางถามกระเทือนเรื่องอะไรกระเทือนในเรื่องการจูนอะไรวะจูงใจคนอะไรแบบนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมแต่ผมก็มองว่าคนนั้นเขาน่าจะคิดกันเก่งครับท่านส่วนตอนนี้ประยุทธ์ก็ยังคงคาบหญ้าอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนหญ้าแห้งเอ้ยไม่ใช่รอบก่อนเป็นหญ้าสดครับท่านหญ้าเปียกแล้วตอนนี้ล่ะหญ้าแห้งแล้วนะครับท่านผู้ชมที่บุรีรัมย์ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้หากวันนี้มีอะไรผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรกระทบใครไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม